มา สิพี่ มาเที่ยวบ้านฉันสิพี่ มาเดินเที่ยวโชว์จะเลี้ยงส้มโอทองดี มาชิมส้มโอหวานหวานข้าวสารข้าวขาวสาวนครชัยศรีข้าวปลาพอหากินคล่องผักยาเต็มคลองเงินทองไม่ค่อยมีคำมาหันหน้าเข้าบ้านฟังเขาเล่านิทานนานๆได้เที่ยวที มา สิพี่ มาเที่ยวบ้านฉันสิพี่ มาเดินเที่ยวโชว์จะเลี้ยงส้มโอทองดี
ส่งเสริมและพัฒนาการปลูกส้มโอหอมควนลังประจำปีพ.ศ. 2564 กิจกรรมส่งเสริมการตลาด บรรจุภัณฑ์ และการสร้างแบรนด์ความประทับใจของผลผลิต โอหอมควนลังในวันนี้ การปลูกโอหอมควนลังประจำปีพ.ศ. 2564 โดยมีการดำเนินกิจกรรมการส่งเสริมการตลาดการบรรจุภัณฑ์ และการสร้างแบรนด์ที่ประทับใจของผลผลิตโอหอมควนลังเพื่อการพัฒนาอาชีพและการยกระดับเกษตร ของประชาชน ของเทศบาลเมืองควนลัง โดยจัดทำโครงการต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2556 ผมได้เรียนกับท่านรองผู้ว่าว่าโอหอมของเรานี่แหละก่อนนี่โด่งดังมากนะครับและการท่องเที่ยวก็เคยได้รับ ไปครอบเหรียญเป็นโอหอมหาดใหญ่ นะครับและก็คาดหายไป10 กว่าปีแล้วนะครับเริ่มต้นเพราะว่าถ้ามีโรคมีแมลงหรือว่ามีสิ่ง ที่ต้องกำจัดนะครับเพราะโอหอมควนลังนี่จะแปลกอย่างนึงครับ ถ้าเราใช้เคมีเข้าไปผสมนะครับสารจะแข็งทันทีโดยอัตโนมัตินะครับวิธีของการใช้นี่ก็ต้องระมัดระวังพอสมควรครับ
ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญมาเป็นรวมเป็นประธานเปิดนะครับ กิจกรรมโครงการส่งเสริม และพัฒนาอาชีพการปลูกส้มโอหอมควนลัง ประจำปีงบประมาณ 2564 ณ สวนส้มโอควนลังของ คุณจำเริญเพชรประสมกูลตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาในวันนี้นะครับกำหนดไว้ว่าเป็นบัดเนี้ยถึงจะเป็นของควนลัง นะครับ ตอนผมเป็นรองผู้ว่าอยู่ที่สตูล ก็มีรู้สึกจะพร้อมๆกับเนี่ยก็คือ จำปาดะ GI ได้ GI เหมือนกันนะครับภูเก็ต สับปะรดภูเก็ตต้องกรอบหวาน ผิวก็ต้องเหี่ยวเหี่ยวดูไม่น่ากิน แต่ว่า หวานอมเปรี้ยวมีกลิ่นหอมอะไรพวกนี้ เนื้อร้อนแก้ออกจากกลีบหงาย ไม่มีเมล็ด นะเราต้องเป็นดินที่ เป็นธรรมชาติอะ ถ้าดินลูกรังไม่ใช่ใช่ไหม ดินลูกรังมันจะทำให้มีเม็ดมีอะไรคือมันจะไม่เหมือนเดิมไง ต้องขี้วัวเท่านั้น ถึงทำเบื่อแล้วจะเอาขี้วัวต้องไปเลี้ยงวัวกันแล้วอะไรแบบนั้น หรือไปซื้ออะไรอันนี้ไอ้นี่ก็เป็นแนวทางนะเป็นแนวทาง แต่ว่าส่วนของส้มโอเนี่ย ก็ เราก็ต้อง ดูแลโดยทางหลายๆด้านและดูแลทางเชิงวิชาการเพราะมันอาจจะมีเรื่อง การกลายพันธุ์มั้งหรือวันผือเนี่ยหรือว่ามี แมลงกัดกิน นะ
มาเที่ยวบ้านฉันสิพี่ มาเดินเที่ยวโชว์จะเลี้ยงส้มโอทองดี มาชิมส้มโอหวานหวานข้าวสารขาวขาวสาวนครไทยศรีข้าวปลาพอหากินคล่องผักยาเต็มคลองเงินทองไม่ค่อยมีทำมาหันหน้าเข้าบ้านฟังเขาเล่านิทานนานๆได้เที่ยวที มา สิพี่ มาเที่ยวบ้านฉันสิพี่ มาเดินเที่ยวโชว์จะเลี้ยงส้มโอทองดี หน้าฉันนานๆเจอแป้งเหงื่อไม่เคยแห้งไกลแป้งไกลวีฉันกลัวพวกคนบางกอกพูดจาหลอกๆจะให้ออกทีวีเสียงฉันเหมือนปิ๊บตกบ่อคนบางกอกชีก็ยอว่าฉันเสียงดี อย่ามาเลยพี่ชีก็เหลือเกินพี่ คืนมาคุยโม จะโดนอีโตทองดี